สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วย ตอนอัดเสียงมันไม่เข้าสงสัยไมค์หรือลำโพงมันเสียแน่ๆเลยนะคะ อ้อยก็เลย ต้องมาพากเอาทีหลังนี่นะคะ วันนี้ขอนำเสนอ ท่านเศรษฐีเรือนในที่อ้อยปลูกไว้นะคะ จริงๆแล้วได้เป็นของขวัญวันแม่ตั้งแต่น้องมะลิอยู่ชั้นประถมปีที่5นะคะน้องมะลิเขาได้มาจากโรงเรียนนะคะ อ้อยก็ปลูกเอาไว้ ต้นที่เห็นอยู่นี้ที่ห้อยนี่ก็คือต้นที่รุ่นลูกนะคะ รุ่นลูก ตอนนี้กำลังออกดอกสวยเลยมาชมกันค่ะ อันนี้คือรุ่นลูกรุ่นที่2นะคะ อ้อยปลูกเอาไว้ ปกติจะอยู่ในบ้านนะคะ อันนี้เอาออกมานอกระเบียงเพื่อมารดน้ำแล้วก็ผึ่งไว้สักพักหนึ่ง อากาศกำลังดีกำลังดีนะคะ ดอกสวยไหมคะ ท่านผู้ชมคะ ใครๆที่ได้เห็นนะคะ ได้เห็นได้ชม ดอกขาวๆสวยๆของท่านเศรษฐีเรือนในนะคะ อ้อยจะเรียกว่าคุณแม่เศรษฐีเรือนในนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านอธิษฐานขอพรดีๆ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนทุกๆท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ใครทำงานทำการกิจการใดๆ หรือทำการค้า ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆกิจการก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ต้นนี้เป็นต้นรุ่นแม่นะคะ ซึ่งแยกออกมาใส่กระถางปลูกไว้ค่ะ ขอให้ชมกันไปเพลินๆนะคะ สำคัญ ชมความสวยงามของเขาดอกขาว สวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามนะคะ นี่ก็1ต้น และอีกนี่ก็อีก1ต้น 2ต้นที่เอามาลงกระถางไว้ เขาก็กำลังแตกอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังแตก อันนี้ก็กำลังแตกอีก1นะคะ ยังมีอีกเยอะมากมายเลยนะคะ ยังไงก็ฝากชมกันไว้ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นลูกนะคะรุ่นลูกที่ห้อยๆมา อ้อยก็เอามา ปักไว้ เดี๋ยวจะให้ไปชมรุ่นแม่ใหญ่เลยนะคะ ที่ได้มาเป็น ต้นแรกของที่บ้านนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพาไปชมในบ้านกันนะคะ มาค่ะมาค่ะตามเข้ามาในบ้านเลยค่ะนี่ก็คือ ต้นรุ่นแม่รุ่นแรกของ บ้านอ้อยเลยนะคะอันนี้เขาก็กำลังออกดอกอยู่เหมือนกันทั้งรุ่นลูกรุ่นแม่ก็ออกแข่งกันสดชื่นจริงๆต้นนี้คือต้นเก่าแก่เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กกระถางนิดเดียวนะคะจนตอนนี้เขาก็ใหญ่งามก็อยู่แต่ในบ้านนะคะอยู่ข้างๆหน้าต่างนี่แหละค่ะอ้อยก็ต้องเอาเก้าอี้มาตั้งยกให้เขาสูงหน่อยเพื่อให้เขาได้ย้อยๆรุ่นต้นนี้นะคะคุณแม่ เรือนเศรษฐีเรือนในนี่นะคะท่านออกดอกสวยมากแล้วออกทั้งปีไม่ว่าหน้าไหนเขาก็ออกนะคะนั่นนะคะนั่นนะคะที่เขาห้อยมาเป็นพวงๆนะเพราะว่าแยกไม่ไหวแล้วก็ปลูกไม่ไหวแล้วนะคะเยอะมากแล้วอ้อยเป็นคนที่ชอบมากที่เขาห้อยๆมาแล้วก็แยกหน่อออกมาเยอะๆต้นเยอะๆใครอยากได้อ้อยก็จะเด็ดเอาไปให้นะคะเด็ดเอาไปให้เด็ดเอาไปปลูกถ้า ประจำปีมีงานตลาดทีอ้อยก็จะแบ่งใส่กระถางขายบ้างแล้วก็แจกบ้างแล้วแต่โอกาสนะคะมีความสุขนี่ก็ตั้งอยู่ในครัวนะคะอันนี้คือต้นบุกเบิกรุ่นแม่แม่ใหญ่เลยนะคะรุ่นแม่ใหญ่เลยนะคะเขาก็จะเอียงๆไปนิดนึงนะคะเพราะเอียงเพื่อหาแสงนะคะก็จะให้อยู่ใกล้ๆกับโชฟาสหน่อยถ้าหน้าหนาวนะคะเขาก็จะได้รับความอบอุ่นนิดหนึ่งนะคะเราก็ไม่หนาวจนเกินไปดอกเขาก็สวยงามมากๆออกดอกขาวๆสวยสดชื่นนะคะยังไงอ้อยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปของช่องตากล้องส่องไปวันนี้พามาส่งดอก เศรษฐีเรือนในออกดอกนะคะเศรษฐีเรือนในต่างแดนในบ้านเบลเยียมนะคะคนไทยในเบลเยียมนะคะก็คือบ้านอ้อยเองนะคะยังไงขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันดีๆชมไปเพลินๆเลยนะคะ ยังไง ตากล้องส่องไปขอฝากให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วใครที่เป็นเพื่อนใหม่แวะมาหากันอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า เฮงๆรวยๆกันนะคะ อธิษฐานกันเอาเองจ้า อันนี้ดอกคุณแม่เศรษฐีเรือนในค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ